कानून के मुताबिक चला जाए। लिहाजा उनके खिलाफ पाकिस्तानी लॉ के मुताबिक केस रजिस्टर हो चुका है,
นาย เรมานมาริกรัฐมนตรีมหาดไทย
उनको कोर्ट में पेश किया गया, उसके बाद इस वक्त वो जुडिशल रिमांड में हो चुका है,
ของปากีสถาน แถลงว่าในขณะนี้ รัฐบาลได้จับกุม และกำลังดำเนิน คดีกับภรรยา
उनको कोर्ट में पेश किया गया,
ม่ายทั้ง 3 คน
उसके बाद इस वक्त वो जुडिशल रिमांड में हैं
ของนายอุสมาบินลา ดินอดีตผู้นำกลุ่ม ก่อการร้ายอัลกออิดะที่ถูกสังหารไปเมื่อปีที่ผ่านมาในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
और they are being kept in a proper legal manner. उनको जहां रखा गया है
และ ปลอมแปลงเอกสาร
एक प्रॉपर घर में,
โดยขณะนี้ภรรยาทั้ง
उसको सब जेल डिक्लेयर किया गया।
3 ของนายบินลาดินและบุตรจำนวน 10 คนถูกกัก
उनको जहां रखा गया है
บริเวณอยู่ในบ้านพักเพื่อ
एक प्रॉपर घर में,
รอรับการพิจารณาคดีซึ่งหากว่าครอบครัวของนายบินลาดินถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงก็ต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน
उसको सब जेल डिक्लेयर किया गया।
5 ปี อย่างไรก็ตามนายมาริกยืนยันว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วเท่านั้น โดยบุตรทั้ง 10 คนของนายบินลาดินจะถูกส่งกลับประเทศซาอุดิอาระเบียหากผู้เป็นมารดาให้ความยินยอม การดำเนินคดีต่อภรรยาของนายบินลาดินดังกล่าวถูกมองว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลปากีสถานในการยุติข้อครหาที่ว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือและให้ที่หลบซ่อนแก่นายบินลาดินหลังจากที่เขาและครอบครัวสามารถอาศัยอยู่ในเมืองอับบอตตาบัตขออภัยค่ะอับบอตตาบัตนะคะของปากีสถานได้นานถึง 4 ปีก่อนที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐจะบุกเข้าไปสังหารนายบินลาดินเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา